สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ อ่าวันนี้ช่องสวนมุมไม้ไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาอัปเดตราคาต้นไม้อีกเช่นเคยนะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมร้านพี่กุ้งนะครับ ก็จะมีไม้ด่างนะครับ ไม้สะสมนะครับ ไม้แปลกๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับพี่กุ้ง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่กุ้งขอเบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าหก หนึ่งห้าเก้าสี่ ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
add ไลน์ได้เลยครับ
ครับถ้าใครสนใจก็ add ไลน์หรือโทรสอบถามพี่กุ้งได้เลยนะครับ
add add ไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยครับ
ครับค่าส่งคิดยังไงครับพี่
ค่าส่งก็เริ่มที่แปดสิบครับ
เริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อหลายตัวก็จะมีค่าค่าส่งที่ถูกลง
ครับผม
ครับแต่เริ่มต้นที่แปดสิบบาท
ครับอ่าวันนี้มีไม้อะไรมานำเสนอบ้างครับ
ก็ที่เอาไม้ แต่พอจะเอามาเสนอได้ก็มี ตัวนี้ เอ็มญี่ปุ่นอันนี้เรียกเอ็มญี่ปุ่น
ครับ
เอ็มญี่ปุ่นเนี่ยตัวคือเขาเขาชอบแดด เนี่ยกระถางละร้อยห้าสิบ อยู่ในไซส์แปดนิ้ว แต่ว่าถ้าใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
สวยมาก ครับอัน
ความสวยของเขาคือเคยเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยคือตัวแดดจะเยอะอาจจะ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 ขาวขาวเยอะ
สวยมากครับ
ก็จะขึ้น
ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ครับ
แสงก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครับ
ครับตอนนี้
แต่ว่าเขาถึงร้อยได้เลย
ครับ
เขาชอบแดดยิ่งแดดยิ่งขาว เนี่ยคือเขาเขาจะเป็นไม้ฟอสซิลส่วนมากบางคนเขาก็จะไปทำเป็น เป็นไม้ไม้โชว์หินโชว์อะไรก็เป็นบอนไซ
อ๋อครับ ครับ
ตัวนี้เรามาโชว์ว่าสูงสูงมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่ากระถางนี้เราจะขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
สามารถซื้อไปทำบอนไซได้เลยนะครับ หรือเอาไปปลูกประดับบ้านสวย
ใช่ปลูกประดับอย่างเงี้ยพอเราเวลาเขาโตมาแล้วก็จะสวยอย่างนี้เนี่ย
ๆสวยมากครับ
เราเราโดนแดดสวยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะพุ่มลงพุ่มลง
ตัวนี้คือเลี้ยงง่ายด้วยใช่ไหมครับ
เลี้ยงง่ายครับไม่ต้องดูแลอะไรเลย แล้วแมลงกับโรคก็ไม่ค่อยกวน
อืม น่าสนใจมากเลยครับ แล้วก็ต้นต่อไปเลยครับ
เออจะเป็นตัวพุทธพุทธด่าง
พุดด่างนะครับ
ครับ กระถางละร้อยครับวันนี้เอาเราเอามาแบ่งปันกัน
โอ้โหต้นใหญ่มากครับ
ครับเนี่ยแบ่งปันกันด่างอยู่เลย
กระถางละร้อยนะครับท่านผู้ชมคือใหญ่มาก
ร้อยเดียว มีมาสองกระถาง
สูงประมาณ แปดสิบเซนได้กระถางไซส์สิบสองนิ้วไหมสิบสองนิ้วนะครับใหญ่มากครับ
สิบสิบสองครับสิบสอง ครับ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีต้นต่อไปเลยครับ
ก็จะเป็นเวสซินเจีย
เวสซิงเจีย
เวสซินเจียนี่เป็นไม้ออสเตรเลียครับแต่นี่ตัวเขียวตัวนี้ตัวด่างลูกค้าเขาจองไว้แล้ว เป็นตัวด่างแต่เป็นตัวเดียวกัน
อ่าแล้วแล้วก็คือตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูดอกนะครับ
ครับตัวเดียวกัน
ก็คือเขา
ตัวนี้เขาจะมีเป็นดอกสีม่วงเหมือนกัน
เขามีดอกสีม่วงแบบนี้นะครับ ก็คือสวยมาก ตัวนี้ด่างมีขายอีกไหมครับ ถ้าลูกค้าสนใจครับ
ก็ต้องรอขยายพันธุ์อยู่ครับตัวนี้
ครับ ตอนนี้กำลังทำจำนวนนะครับ
ครับจำนวนอยู่
อ่า ตัวเขียวก็สวยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดอกเขาสวยมาก สีชมพูนะครับ
ตัวเขียวเท่าไหร่นะแม่ราคายังไม่ได้บอก
เขียวสามห้า
สามห้า
ตัวนี้ห้า
ตัวนู้นห้าร้อยตัวนู้นหาเริ่มหายากแล้วตัวด่าง
ครับตัวเขียวสามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีลิ้นมังกรใช่ไหมครับ
นี่มังกรครับ ตัวนี้เป็นตัวแคะ
ครับ
คือแคะเนี่ยคือเขาจะไม่สูงแล้วก็จะเป็นลักษณะฟอร์มประมาณเนี้ยตัวนี้กระถางละห้าสิบบาท
พี่กุ้งเวลาพี่กุ้ง
เนี่ย
ห้าสิบบาทนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเขียวเป็นแคะเขียวครับห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับ เขียวขอบเหลืองนะครับ
ครับเขียวขอบเหลืองก็เรียกเขียวขอบเหลือง ตัวนี้เขาจะเป็นโสมไทยปกติเขาจะเรียกโสมไทยอันนี้ห้าสิบบาท
โสมไทยด่างนะครับ
ครับโสมไทยด่างครับที่เขาบางคนเขาบอกเขากินได้นะก็จะกินได้กินยอดเขาจิ้มน้ำพริกได้ ตัวนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าด่าง
โรยล้นฟ้าสวยมากเลยครับด่างด่าง
ครับ กระถางละร้อยห้าสิบ
ด่างสวยมากครับ
คือด่างเนี่ยคือแล้วเขาด่างเสถียรเขาจะมีอย่างเงี้ยแล้วเขาในตัวเขาเขาจะเป็นลายจุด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 
ครับ
ตัวนี้ชอบแดด
เออ
รดน้ำวันละครั้งพอตัวนี้ชอบแดด
ครับ
แล้วก็จะมี ตัวนี้
กล้ามกุ้งใช่ไหมครับ
กล้ามกุ้งครับตัวนี้กล้ามกุ้งธรรมดาไม่ไม่ด่างตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่แม่ห้าสิบบาทตัวนี้ห้าสิบบาท
อันนี้พุทพุทซ้อนด่างค่ะ ดอกหอมตอนตูมจะด่างแต่บานแล้วก็เป็นสีขาว
ตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียก
อันนี้มันเป็นเอ่อสมุนไพรอะไรอึ่งๆทุกอย่าง ว่านอึ่ง
ครับว่านอึ่งใช่ไหมครับ
เออ เออวันอื่น กี่บาทแม่
ตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็น
เนี่ยใบเขาสวยเนาะใบเขาสวย
แปดสิบแล้วกันค่ะ
แปดสิบบาทนะครับเดี๋ยว
ดอกเขาจะคล้ายดอกหน้าบัว
อ๋อมีดอกด้วยนะครับ
มีดอกด้วย
เอ็มญี่ปุ่น
นี่ตัวนี้ก็จะเป็น
เอ็มญี่ปุ่นด่าง
เกตกระโห้ด่างแคะตัวนี้ด่างแคะครับ
เห็ดกระโห้ด่างแคะนะครับ
ครับด่างแคะ
ตัวนี้เป็นไม้ยังมีราคาอยู่นะครับ
นี่เรายุ ครับด่างแคะอันนี้เรามาแบ่งปันสองกระถางกระถางละร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยมาก
ครับถ้ากระถางใหญ่เท่าไหร่ครับ พอยิ่งเลี้ยงไปเนี่ยเขาก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้เลยเราชอบแดดยิ่งแดดยิ่งจะยิ่งจะด่างสวยครับ
สวยมากนะครับตัวนี้คือเป็นไม้น่าเก็บมากนะครับ
อันนี้เหรอ
ราคาเท่าไหร่นะแม่ที่พ่อไม่ได้ไม่ได้ฟัง
อันนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบแล้วกัน
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์กระถางประมาณสิบสองนิ้วได้นะครับ
เป็นไม้โตช้าแต่ว่าฟอร์มฟอร์มเขาจะเตี้ยสวยเป็นหน้าใส่ในโอ่งใน
ครับ
กระถางสวยๆใหญ่ๆไม่เหมือนตัวตัวใหญ่อันนั้นลงดิน
เราข้ามตัวนี้ไปเนอะ
อันนี้มิ้ว
ตัวนี้มิวมิวคอนเฟนติ
มิวคอนฟิติ ครับ
ครับมิวคอนติติ
ไม่รู้
ราคาที่เท่าไหร่ครับ
เออร้อยห้าสิบครับมิวคอนเฟนตินี่คือสามารถไปตัดได้เป็นข้อสามหลายข้ออยู่ครับยกยอดได้แล้วยกเป็นข้อได้แล้วตัวนี้เป็นฉัตรสามกษัตริย์
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
ฉัดสามก็ฉัด
ตัวนี้หายากอยู่ครับแปลกดี
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบแล้วกันเนาะแบ่งปัน
อือฮะ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นไม้หายากที่สวย
กันครับ ร้อยห้าสิบ เปลี่ยนกระถางได้แล้วอันนี้เปลี่ยนกระถางได้แล้ว
เป็นใบประดับค่ะใบประดับชอบแดด
อันนี้คือ
อันนี้คือเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนมะนาวมากครับ
อะไรนะเพนหน้าเพนหน้าด่าง
อ๋อแผ่นหน้าใช่แผ่นหน้าด่างตัวตัว
อ๋อ
เพนหน้าด่าง
นี้ตัวนี้ทำทำไอ้ตัว
บอนไซ
บอนไซดี
ครับ
คือยิ่งตัดเขายิ่งถี่แล้วคือใบเขาจะถี่มากเลยถ้าตัดแล้วใบเขาจะเล็ก
อืม ครับ
ทีนี้เราปล่อยแล้วมันใบเขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ส่วนมากเขาไปทำบอนไซกัน เป็นหน้าด่างนี่อยู่
แปดสิบก็พอค่ะ
อ่ะแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับโอ้โหสวยมากราคาดีมากนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ
เป็นหน้าด่าง ตัวนี้เป็น
ตะมุตะมิมาก
บางคนเขาเรียกกันชิคไทยแต่ไม่ใช่นะนี่เป็นเกล็ดนาคราชเนาะ
ค่ะเกตนาคราช
เกล็ดนาคราชเขาจะขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นเหมือนตัวหนอนอย่างเงี้ยแต่เขาในตัวหนอนเนี่ยเขาจะมีเกล็ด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 
อืม อันนี้
ไปร้อยหนึ่ง
แบ่งปันกันครับร้อยหนึ่งอันนี้
ครั้งแรกเลยครับไม่เคยเห็นนะครับต้นนี้
อันนี้เรามีเยอะมีจำนวนอยู่
แล้วก็เหมือนนาคราช
เอา
ครับ
จริง
ไปใส่ไม้แขวนแล้วห้อย
พอจะขึ้นก็จะขึ้นเป็นเกล็ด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 เป็นเศียรนาคราช อันนี้เป็นวัฒนาด่างครับ
อันไหนคะไม่ใช่
ๆลักษณะด่างครับตัวนี้
ด่างแคะ
อันนี้
อันนี้ก็ด่าง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้
ด่างแคะอันนี้อยู่ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปด
อ่อยด่าง
ครับด่าง
สิบบาทนะครับแล้วก็จะมีลิ้นมังกรนะครับตัวนี้
ตัวนี้เรียกเฮอริเคน
ครับ
พี่ไม่กล้าตัด
อย่างนี้เรียกเฮอริเคนเนี่ยครับ
จริงๆถ้าตัดรักษาฟอร์มก็จะสวยเผื่อลูกค้าซื้อไปจะ
เนี่ยเฮอริเคน
เท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
อันนี้มันมีเอาร้อยแปดสิบนะครับเพราะว่าตัวนี้มีหลายกอแล้ว
หาน้องที่โทรมาถามเลย
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้มันมีหลายหลายกอเราไปแยกได้
เสียดายอะน้องไป
ครับ
เนี่ยเฮอริเคนร้อยแปดสิบ
ทำตาด้วยแสดงว่าเขาเปลี่ยนใส่กระถางปูน
อันนี้เป็น อะไรนะอีพี
อีพีใบพาย
นี่ครับเอาอีพีใบพายด่างครับเดี๋ยวอีพีใบทางด่าง
ครับ เป็นกอกอเลยนะครับ
ครับ คือรากเขายาวไปเลยเนี่ยถ้าดูราก
บาท
คือยิ่งยิ่งแช่น้ำไว้หน่อยหนึ่งให้น้ำกระถางแฉะๆหน่อยเนี่ยเขาจะเขาจะงามดีตัวนี้เนี่ย
ทำกระถางดินเผา
ครับ
เนี่ยเป็นกอเลยครับตัวนี้อยู่สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับสามารถทำจำนวนได้เลยครับเยอะมาก
เพราะว่าเขาหลายหลายยอดอยู่เนาะ ครับ จำนวนได้เลยครับ หลายหลายยอดอยู่
ใช่วิธีเลี้ยงก็เหมือนกัน
แล้วก็จะมาตัวนี้ก่อนนะครับ
น้ำ ช้างแล้ว
ตัวนี้มันเป็นพระพึง
ตก สวย
ตัวนี้เป็นแคะเนี่ยดูความแคะกับไม่แคะแต่เป็นพระพึงดำเหมือนกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับเนี่ยแคะกับไม่แคะ ครับแคะเขาเรียกพระพึงดำเหมือนกันตระกูลพระพึง
แมรี่ไอ
ครับ
ดำมีดอกเหมือนกันครับ
ตัวนี้ตัวตัว
ดอกเขาจะ ตัวไม่แคะ
ตัวไม่แคร์เท่าไหร่ครับ
อันเนี้ยเอาปุ๋ยลงดิน
ครับเขาจะสูง
ตัวนี้
ตัวไม่แคะนั้นอยู่ที่
อยู่ยังไงก็จะตายไม่โตไปไหนจริงๆมันคือไม้
อันนั้นอยู่ร้อยห้าสิบครับ
ตอนนั้น
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
พระพึงแคะ ครับ อันนี้อยู่ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ
ตัวนี้ไปแยกได้แต่ตัวนี้หายากอยู่ครับพระพึงแคะ
อันนี้มัน
สวยมากนะครับ
เนี่ยมารุ่นเดียวกันแล้วที่เหลืออยู่สอง
แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยอยู่ครับนี่ชอบแดดเลี้ยงแดดดีๆ
ลองตอน
ให้น้ำหล่อน้ำไว้
ตอนไปสามคือที่เหลืออยู่ห้าไม่ได้
อันนี้เหงือกปลาหมอด่าง
แล้วก็หมอด่าง
ตอนสอง
ยิ่งแดดยิ่งด่างด่างสวย
ครับ
แต่ถ้าโดนแดดมากๆเนี่ยควรควรจะแช่น้ำนิดนึงให้ถาให้กระถางกระเปียก
ครับ
ดอกเหมือนกันเลย
น้ำอ่ะมันจะด่างสวย
โอ้สวยมากเลยนะครับตัวนี้ราคา
ครับ กระถางละร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ ร้อยห้าสิบ
ครับ
มีสองกระถาง
เสียดาย
อันนี้สองร้อย
สองร้อยนะครับ
เพราะว่านี้มีหลายยอด
หายาก
แล้วก็คือสวยมากนะครับท่านผู้ชม
ใช่เอาไปตัดแต่งได้เลยตัวนี้ไปตัดตัดปักได้เลยครับ
ตัวนี้มันเป็นยาสมุนไพรด้วยไหมครับ
ยาสมุนไพรครับปกติเราจะเห็นตัวเขียวแต่ตัวนี้มันเป็นตัวด่างตัวด่างแล้วด่างสวยครับ
สวยมากครับสวยมาก
สีเขาออกสวย
ทำในไทยแต่อันนี้คือ
แล้วก็จะเป็น
เป็นสตรอเบอรี่ไอซ์
ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แล้วมันไม่มีอีกแล้วด้วย
กระถางนั้นสองร้อย
สองร้อยบาทด่างๆแบบนี้
ราคาเดียวกันครับสองร้อยเพราะตัวนี้มันออกชมพูเยอะเลย
น้องก็ให้ลมโกรกแดดร้อยแล้วก็อย่า
ครับ นั่นแหละกระถางละสองร้อย
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับพี่
เป็นไปได้เนาะ
เป็นโฮย่าด่างครับด่างชมพูตัวนี้เรียกด่างชมพูถ้าถ้ามองดีๆเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วก็อีกอย่าง
ยอดจะเป็นสีชมพูเลย นะ
โอ้โห
เป็นด่างชมพู
โอ้สวยมากเลยครับชมพูจริงๆนะครับพอยอดใหม่ๆนะครับ
ครับ
ชอบดอกมันตะมุตะมิดีมัน
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่โฮย่าด่างเท่าไหร่ครับ
อันนี้สอง
สองร้อยครับโฮย่าด่างตัวนั้น
สองร้อยบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็น
ที่มาเฉพาะ
เอาเป็นนี่ก่อนก็ได้ครับตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นเรามาแบ่งปันเนาะตัวนี้เรียกด่างขาวขาวขาวเขียวเนี่ยตัวนี้เห็นไหม
เอ่อ อ่าโชคเก้าชั้น ครับเอา
ตัวนี้ขาวเขียวก็จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวมิ้นทุกกระถางนี่สามร้อยห้าสิบหมด
โอ้อลังการมากแล้วก็ราคาดีมากครับ
ครับ คือไม่ต้องไม่ต้องรอลุ้นแล้วครับคือคุณเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเพราะว่า รากเขาออกหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ลาก
รากเขาแบบฟูฟ่องแล้ว
ลากอลังการมากเลยครับ
ครับคือไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลย
ก็คือรอดแน่นอน
เปลี่ยนเปลี่ยนไซส์ใหญ่ได้เลยเพราะว่ารากเขาฟูฟ่องหมดแล้วครับ
ฝั่งเนี้ยมัน
เนี่ยมีมีมาแบ่งปันกันก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
คือลายบางตัวเนี่ยคนชอบขาวเนี่ยมันจะสวยแล้วพอโตๆขึ้นไปเนี่ย
ครับ
แม่เขาเป็นชมพูบางทีอาจจะติดชมพูมาแล้วตอนนี้เขาก็คือโชคเก้าชั้นเนี่ย
อืมครับ
บางตัวเนี่ยมันต้องรอเวลาของเขา บางตัวเขาจะติดมีเชื้อชมพูเขาก็จะติดขึ้นมา
อันนี้คือจริงๆเลยครับเพราะว่าผมซื้อมาตอนนั้นอ่ะอ่าตอนเล็กๆอ่ะห้าห้าร้อยต้นละห้าร้อยแต่ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้มันเขียวครับเขียวมาเรื่อยๆ
เลี้ยงเลี้ยงไปใบเขาเปลี่ยน
เลี้ยงไปเริ่มด่างแล้วครับทีนี้พอเขาโต
ใช่ใช่ใบเขาจะเปลี่ยน บางคนที่ชอบอ่ะเออรอต้องรอบางทีโชคเก้าชั้นเสน่ห์ของโชคเก้าชั้นเนี่ยคือยิ่งยิ่งเลี้ยงเลี้ยงไปเนี่ยมันจะมีเสน่ห์คือบางทีมันจะผุดชมพูผุดด่างขึ้นมา
อันนี้คือขาวมากครับ
ครับ วิธีการเลี้ยงขาว ง่ายๆเลยคือเรารดน้ำอะรดแต่โคน
อ๋อไม่ต้องให้โดนใบครับ
แต่อย่าไปสาดใบเพราะสาดใบเนี่ยคือมันก็จะโดนน้ำโดนน้ำแล้วก็จะแฉะจะช้ำใบก็จะช้ำคือราดแต่รดแต่โคนพอ
ครับ
โชคเสน่ห์ของโชคเก้าชั้นคือเขาไม่ต้องการน้ำมากมายเป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้แบบรากแบบรากรากคือรากอากาศเขาจะกินแต่พวกกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวพวกนี้ไม่ต้องใส่ดินเป็นไปได้ไม่ควรใส่ดินเขาจะทำให้แฉะแฉะแล้วเกิดอาการรากเน่าขึ้นได้
ครับ ครับ
ก็จะมี ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นบอกแล้วครับตัวนี้เป็นเป็นของตัวนั้นนะห้าสิบบาทตัวนี้อยู่ร้อยหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้เป็นโสมไทยครับ
สมไทยนะครับ
เบอร์กิน เบอร์กินนี่อยู่ร้อยห้าสิบครับเพราะกระถางใหญ่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็จะมี ภูแอปเปิล
โอ้
ครับอันนี้อยู
กอใหญ่โตๆเลยนะครับ
่ ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบดีกว่าครับเพราะว่ากอมันใหญ่แล้วยกยอดได้แล้ว ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบแล้วก็จะเป็นมุจลินนะครับ
มุจลินด่างครับตัวนั้น มุจลินสองร้อยครับมุจลินด่าง
สองร้อยบาทนะครับคือดอกสวยมากครับตอนนี้เขาดอกหอมไหมครับพี่
ครับ ดอกไม่หอมครับแต่ว่าให้ดอกให้ดอกสีชมพูมันมีทั้งเขียวแล้วก็ด่างแต่ตัวนี้ตัวตัวด่างจะหายากกว่าตัวเขียว
ครับ
อันนี้แต่ดอกเหมือนกัน
แต่ดอกเหมือนกันดอกสีชมพูเหมือนกัน
ตอนนี้คือเลี้ยงแดดลอยได้ไหมครับ
ลำไรดีกว่าตัวนี้แหละลำไรแต่ว่าถ้าตัวเขียวแดดร้อยได้เลยตัวนี้จะ
ครับ ครับ
คล้ายๆคือไม้ด่างที่ใบบางๆ
เอาไปเลี้ยงสองตัวเลย
ถ้าใบหนาๆเนี่ยจะแดด
อืมครับ
ว่าด่าง
ร้อยได้แต่ตัวนี้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดนแดด
ครับน่าสนใจมากเลยครับสวยมากแล้วก็จะเป็น
ตัวนี้ก็เป็น
สยามมอน
สยามมอนเนาะสยามมอนร้อยห้าสิบ
ที่ไปไว้ใต้
เอายกยอดได้เลยเพราะว่าช่อใหญ่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม
เมื่อก่อนแพงมาก
คือ ใหญ่มากเนี่ยผมซื้อมา
ครับ
อ่าแค่ไม่กี่เดือนเองสามร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่เพราะว่ามันมันมัน
ไซส์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบ
เมื่อก่อนเป็นเป็นพันเนาะเริ่มแรกๆเป็นพันเลยไอการที่ว่า
ใช่ครับ
บางทีไซส์เล็กๆตัวเล็กๆอ่ะเอาไปตัดยังไงมันก็ไม่แตกไม่แตกคือไม่แตกแฉกอย่างนี้คืออย่างเงี้ยถ้ายกยกยอดเนี่ยมันสามารถยกยอดได้แล้วมันก็จะแตกแฉกออกมา
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้คือเรียกไม้แฉกเนี่ยใช้สยามมอน
ครับก็คือถ้าเราซื้อต้นเอ่อที่ยังไม่เฉกก็คือเราใช้เวลานะครับ
ห้า
อืม
อันนี้อันนี้ได้สามห้า
สี่แปดก็ได้ ลดให้น้องยี่สิบบาท
เอาไปสี่ห้า
เอาไปคู่เดียวครับลดให้
มันมีต้นเดียว
ไม่ตัวนี้เขียว
อืม ตัวนี้เป็นว่า
อันนี้เขาเรียกว่าสนามใบบิด
เพราะว่าอันเนี้ยมันพร้อม
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็บิดมากกว่าแต่ตัวนี้มันน่าจะ
เปลี่ยน
คนละตัวกันตัวนี้มันจะการการลักษณะของใบบิดมันไม่เหมือนกันอันนี้มันแค่บิดนิดเดียวแต่นี่คือบิดเยอะเลย เนี่ยลักษณะ อันนี้เขาเรียกคอร์ดมากกว่า แต่คล้ายๆกันแต่คล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันแค่บิดตัวนี้มันเป็นคอร์ดเลย
ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับสองร้อยนะครับ
ตัวนี้สองร้อยตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้สองร้อยต้นนี้ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ ที่ว่าร้อยห้าสิบเนี่ยกว่าจะเลี้ยงได้แค่นี้คือมันมันใช้เวลาอยู่เหมือนกัน เนี่ยตัวเนี้ย นี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้จะเป็น
แล้วก็จะ
เตยด่างเหลือง
เตยไทยใช่ไหมครับเตยหอมนะครับตัวนี้ส
ครับ เตยหอมหอมมากตัวนี้หอมมาก
สามารถทานได้นะครับ
ครับ อันนี้กระถางละสองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ
หายากอยู่นะครับ ตัวเนี้ยแล้วกลิ่นหอมมาก
หายากจริงๆเขายังไม่มีคนเอามาขายนะครับ
ครับ กลิ่นหอมมากตัวนี้
ส่วนมากเราจะเห็นแต่เตยประดับกันนะครับ
ครับนี่นี่เป็นเตยกินได้เหมือนกัน
แล้วก็ ตัวนี้ด้วยครับพี่พี่โล
ตัวนี้พี่ลืมชื่อเนาะ
ออริกอซัม
ออริกาซัมเนาะ
ครับ
ตัวนี้อยู่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับเมื่อก่อนก็แพงเหมือนกันเป็นเป็นไม้ใบที่ที่สวยแล้วแพงมาก
เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับออริกอซัมนะครับ
ฟิโลครับ ออริกาซัม นาหนุมานนั่งแท่นตัวนี้เป็นไม้โบราณ ไม้โชว์หัว โชว์หัวโชว์ดอกดอกก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็หัวเขาประมาณนี้
ครับ
ร้อยแปดสิบตัวนี้ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับต้นใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นคอยด่างขาว
นี่นะครับอันนี้ก็คือไม้แรเหมือนกันนะครับเพราะว่าอ่าผมเห็นในกลุ่มก็คือราคาแพงมากนะครับแล้ว
กระถางใหญ่อยู่ ไม้แรงครับคอยด่าง ครับ บางคนเล่นไม้หายากไม้ไม้แบบไม้หายแปลกไม้แปลกหายากมันจะมีคอยด่างขาวด่างเหลือง
แล้วคือด่าง ด่างสวยมาก
อืม
ครับ
เพราะเรามีเราสะสมไว้เหมือนกันตัวคอยเนี่ย ตัวนี้อยู่สองร้อยห้าสิบ
โอ้ราคาดีมากเลยครับ
ครับ แล้วกระถางใหญ่แล้วเป็นพุ่ม
ก็คือก็คือต้นใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับ
อ่าต้นใหญ่แล้วเนี่ย คือเอาไปตัดตัดปักทำได้เลย เนี่ย
นะครับ
ตัวใหญ่ต้นใหญ่พุ่มใหญ่
พี่กุ้งขยับมานิดนึงครับ
มันจะเป็นสีขาวเห็นไหมี่
ครับ โอ้น นะครับใหญ่ๆเลย
อ่าเนี่ยพุ่มใหญ่เลย
พี่จะมาเฉพาะวัน
กระถางใหญ่ ครับ ตัวนี้อะไรนะแม่
อ๋อ อันนี้แดงคีรีบูน
แดงคีรีบูนครับเท่าไหร่แปดสิบบาทครับเป็นคีรี
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทแดงคีรีบูนนะครับแล้วคือดอกสวยๆเลย
บูน อันนี้หูม้าครับ หูม้า
อันนี้เป็นฟิโลนะครับ
ฟิโลฟิโลหูม้า
อันนี้ก็สวยนะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้อยู่ร้อยห้าสิบครับมัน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 สูงแล้ว
ต้องเลี้ยงมาก ดูดีล่างเพราะว่าเขาแช่
เอาไปแบ่งแยกแยกได้แล้วร้อยห้าสิบ
เอ่อเปลือกปลาหมอด่าง
แล้วก็จะมีนะครับตัวนี้เป็น
นี่ส่วนมากเขาก็เรียกกัน เหมือนพวกช็อกโกแลตเนาะ
ครับ
มันมันสีเหมือนกับช็อกโกแลตสีเนี้ย
ใช่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
หมากผู้หมากเมียนะครับ
มาพวกไม่ใช่ช็อกโกแลต
ต้นแช่น้
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ำแล้วพอตัดเขาจะออกเป็นพุ่มสวย
นี่
วันนี้ก็สวยครับ
ตัวนี้ก็สวยนี่มันสีออกออกออกเหมือนสีแบบสีเรื่อยๆครับสีสีน้ำตาลเรื่อยๆครับ
ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
มีชื่ออยู่แต่ผมจำไม่ได้อันนี้อยู่สองร้อยห้าสิบกระถางละสองร้อยห้าสิบ
เอ่อข่อย
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็คือกอใหญ่ๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ
ครับ เนี่ย กอใหญ่อันนี้เป็นพับพึง
อันนี้ก็สวย
ครับพึง
ดอกไม่สวยดอกออกเหลืองๆครีมครีม
อันนี้นำเสนอเป็นพับพึงแมงมุม แมงมุมเขาคือใยของเขาเนี่ยดอกเขาเหมือนใยแมงมุม
ครับ
แล้วมีกลิ่นหอมมากตัวนี้
อันนี้คือผมดมผมดมดูแล้วนะคือหอมจริงๆนะครับอันนี้หอมมาก
หอมมากหอมมากครับ ครับพึง แม่อันนี้เรียกอะไรนะ
เอ่อลีลาวดีแมงมุม
เออลีลาวดีลีลาวดีไม่ใช่
อ๋อลีลาวดีแมงมุม
มากอยากให้
ลีลาวดีแมงมุม
อยากให้แอดมินดมหอม
เท่าไหร่แม่
ผม
ร้อยหนึ่ง
ขายอยู่ร้อยหนึ่ง
หาหนึ่งร้อยบาทนะครับถูกมากครับ
ครับ
เนี่ยผมดมดูแล้วผมชอบมากเลย
ไม่ ถ้าไม่หอมเอามา
<laughs>
ฟาดหัวไหมคะ
<laughs> แม่ค้าบอกว่าถ้าไม่หอมเอาคืนแม่ค้าได้เลยนะครับ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น
อโลคาเซีย
อะโลกาเซียอันนี้ที่เขาเรียกชิคาโก ชิคาโก
ครับ
ครับเป็นตัวนี้อยู่ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ เมื่อก่อนเป็นไม้แรเหมือนกันครับตัวนี้
ตอนนี้ใครสายอโลคาเซียนะครับสามารถเก็บได้เลยราคาดีมาก
ครับ ตัวนี้ก็เป็นลิ้นมังกรอีกตัวหนึ่งสีเขียวดอกใหม่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย คือตัวนี้เขาจะเป็นแบบดอกใบนวลๆอันนี้อยู่กระถางละร้อยห้าสิบ
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยครับ
ครับก็มีประมาณนี้แหละครับ
ตัวนี้ด้วยครับพี่
เออสับปะรด
สับปะรด
ตัวนี้ที่เป็นแม่สับปะรดอะไรเนี่ย
สับปะรดประดับอะค่ะไม่ไม่เขา
มีลูกมีดอกไหม
มันจะเป็นช่อ
ครับ เป็นช่อขึ้นไปสูงๆอะลูกลูกประมาณเท่ากับปั้นกับปั้น
เป็นสับปะรดประดับ ครับ
ไม่ใช่ที่อันนี้มันเป็นช่อ
เป็นช่อดอก
ช่อมัน
อ๋อที่ที่เขาเอาเอ่อเอาลูกมันไปประดับนี่ใช่ไหมไปไปเสียบ
ก็ลูกมันก็แค่นี้ เอาไปไหว้กันเล็กๆเออใช่ครับ
เป็นช่อ
จัดจัดช่อดอกไม้นะครับ
เขาจะขึ้นเป็นก้านก่อนแล้วก็จะเป็นลูก
ครับ
อ่าคนละตัวก่อนลูก
ครับ เท่าไหร่ครับ
อันนั้นร้อยเดียว
ร้อยเดียวครับหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมต้นใหญ่โตมโหฬาร
พี่อะห่อไม่เป็นเลยพี่
มีแต่ราคาหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับต้นไม้
น้องไปดม
ก็ประมาณนี้ครับราคา
ร้านพี่กุ้ง
รู้ว่าตั้งใจขอคนไหนอุ้ยตาย
ไม่แพง
มันคือสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็จะมีไม้ประมาณนี้นะ
ครับ
กิ่งไม้ค่ะถ้าพี่กุ้งไม่รัก
ครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์หรือทักหาหรือโทรหาพี่กุ้งได้เลยนะครับ
ครับ ได้เลยได้ครับ
เหงือกปลาหมอ
หรือว่าใครอยากได้ต้นไม้อย่างอื่นก็พี่กุ้งก็อาจจะมีนะครับก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับได้เลยครับ
ฝากช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางก็มีสวนนะครับ YouTube ปลูกพระรัก
ครับช่อง YouTube นะครับสวนปลูกพอรักนะครับ
สวนปลูกพระรักช่อง YouTube ครับ
อ่าให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถไปติดตามชมได้นะครับเดี๋ยวพี่กุ้งก็จะทยอยถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับ
ใช่ก็ทยอยทยอยเอาครับอะไร
เอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ โอ้
พี่กุ้งห่อให้น้องค่ะ
ไลฟ์แค่นี้เหงื่อแตก